สวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับ นอกจากพระสมเด็จแล้วนะครับ หลายๆท่านที่ศึกษาแล้วก็เช่าหาพระ ล้วนแล้วแต่ต้องมี หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวด หลักๆเลยนะครับ คือพระที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานของการสะสมนะครับ สาย บอกก่อนว่าสายเหนียว นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นี่คือ โอ้โหมือสั่น อันนี้ที่ผมนำมาให้ชมนะครับ เดี๋ยว ผมจะถอดออกจากกรอบ นะให้ผมจะถอดจากกรอบเนื่องจากว่าตอนนี้ ผมส่องผ่านกรอบนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวนี้ผม ดูหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ไปพร้อมกันครับ คือองค์นี้คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม แบบไม่มีมือรองนั่งนะครับ มีมือรองนั่งคือเมื่อวาน องค์ที่ผมลงให้ชมนะครับ องค์เมื่อวานมี FC สอบถามกันเข้ามา เยอะมากๆนะครับ ย้อนไปดูคลิปเมื่อวานได้ครับ ก็ ผมปิดไปให้ FC โคราชนะครับ FC โคราช เดี๋ยววันนี้ดูองค์นี้ครับ องค์นี้สภาพท่านก็ต้องบอกว่า ติดเหลืองอมเขียวนิดๆเลยนะครับ แต่ว่าสภาพเนี่ย โอ้ คือธรรมชาติสวยมากครับธรรมชาติสวยมาก พระถูกใช้ขึ้นคอนะ อันนี้ผมถือว่าเช่ามาไว้เป็นเนื้อองค์ครูได้เลยครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนาะ อันนี้คือ หูยานนะครับ พระหูยาน แต่ว่า เนื้อหาเนี่ยผมไปไม่ได้นะวันนี้ผมส่งกลับใน FC ชัยภูมินะครับ อันนี้พระมาเมื่อวานนะผมเพิ่งได้ ลงให้ชมวันนี้นะครับ สำหรับ FC ที่มีหลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงิน พระ ผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ถ้ามีอยู่กับตัวนะครับ มีสะสม ไปที่อื่น ท่านอื่นอาจยังไม่ชอบเนี่ยส่งมาให้ <laughs> ชมบ้างนะครับ ลองดูผิวพรรณของพระนะครับ จริงๆเมื่อวานเนี่ยมีองค์หนึ่งเนาะที่ FC ผมลงเทียบให้ FC ชมนะครับ เป็นของ FC จาก อันนั้นจากกรุงเทพนะครับ ที่มา เดี๋ยววันนี้ผมขอเทียบ อีกรอบหนึ่งครับ เทียบกับองค์นี้นะครับ โอเคนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผม หยุดกล้องแล้วก็ไปดูนะเนื่องจากว่าแพ็ค ใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ รอส่งให้ FC นะครับ องค์ที่มาเมื่อวานนะครับ ลองดูผมให้ดู ผิวเนื้อองค์นี้ก่อนนิดหนึ่งครับ ก่อนที่จะ ไปส่องชมเนื้อหานะครับ พระ ถือว่า สวยซึ้งเลยนะครับสวยซึ้งในแบบฉบับที่ใช้ขึ้นคอมานะครับใช้เยอะใช้น้อย ไม่มีผลครับขอให้เป็น เนื้อหาลักษณะ ผิวพรรณแบบนี้ครับยิ่งแบบ คือ เนื้อของท่านเนาะ ลองดูนิดหนึ่งครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดกัน ไหมนะครับ องค์นี้เขาจะติดออกสี เขียวนิดๆนะครับกระแสเขาจะมี สีเขียวนิดๆนะครับ เนี่ยครับ รอติดไม่เต็มนะครับรอติดไม่เต็ม เห็นไหมครับดูปลายเท้าขององค์พระนิดหนึ่งครับ เนี่ยลองดูครับ เนี่ยปลายเท้าอันนี้ฝ่าเท้านี่ส้นเท้า เนี่ยเขาแบบ มองแบบเนี้ยคือเห็นเป็นมิติ ลองเทียบดูครับลองดูลองมองดูนะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับ อันนี้คือไม่มีมือรองนั่งคำว่าไม่มีมือรองนั่ง เราจะไม่ปรากฏเห็น ด้านล่างของ นิ้วชี้นะครับด้านล่างของฝ่ามือก็จะเห็นแต่ นิ้วหัวแม่มือครับ มาใกล้ๆกันแต่ว่าไม่ได้จดกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ หลวงพ่อเงินนิยมบีครับ เส้นชายจีวรเห็นไหมครับเห็นไหม เขาไม่ได้ขึ้นเป็นสันนะแต่เขาดูเป็น ก้อนแบบ ไม่ได้เป็นก้อนเป็นริ้วแบบว่า กลมนะครับลองดูนะครับเนี่ยเขาขึ้นเป็นสัน เนี่ยเป็นขึ้นเป็นสันเป็นธรรมชาติ เขาไม่ได้ขึ้นก้อนกลมเรียวๆวิ่งเส้นไข่เส้นมันเนี่ย นิยมบีนะครับนิยมบี ลองดูนะครับ นี่เราลองดูใบหน้าของท่านนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ดูเปลือกตาด้านขวานะครับ สูงกว่าแล้วก็จะดูหนากว่า เปลือกตาด้านซ้าย เห็นไหมครับ นี่คราบขี้เบ้ายังแบบ เห็นอยู่ทั่วองค์เลยคราบขี้เบ้านะครับ เนี่ยตามซอกคอนะสีเหลืองๆนะ เนี่ยหลุมเต็ม <laughs> หลุมเต็มองค์พระเลย นะครับเห็นไหม หลุมการเทหล่อ เนี่ยลองดูนะครับ ยิ่งดูฐานนี่ยิ่งแบบคลาสสิกเลยครับองค์นี้เดี๋ยวรอดูชนวนด้านล่างก่อนครับ รอดูช่อชนวนด้านล่างก่อน เนี่ยครับ องค์นี้เขารูพุนเลย นะถือเขาเทหล่อไม่เต็มด้วยครับ ถามว่าองค์นี้กับองค์เมื่อวาน ผิวพรรณองค์เมื่อวานเนี่ยเขาพระ ใช้มาน้อยกว่าองค์นี้นะครับ เนี่ยครับ ลองดูนะครับนี่เขาติดเขียวนิดๆครับนี่ดู ใต้หน้าตักของเอาไม่ใช่ใต้หน้าตักนะช่อชนวนนิดนึงครับ เนี่ยครับ คลาสสิกเลยคือ ด้านข้างของช่อชนวน เห็นไหมครับด้านข้างของช่อชนวน เห็นไหมธรรมชาติการเทหล่อแบบไม่เต็มอะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาเทหล่อไม่เต็มอันนี้คือช่อชนวนช่อชนวนเขาไม่ได้ใหญ่ นะแล้วก็รอยแทง ดูดิครับ อ๋อเผื่อไปเจอครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อนี้มาได้ครับพิมพ์ไหนก็มาได้ครับ แต่ถ้าแบบว่า ตามพิมพ์เลยก็ มา ลองดูครับมาลองดูครับเอาแบบนี้ครับองค์นี้ผมได้มา สักพักแล้วครับได้มาสักพักแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้โชว์ให้ FC ชมนะเพราะว่าตอนแรกว่าจะชม เปรียบเทียบกับองค์เมื่อวานนะ องค์นี้ครับองค์นี้คือ ตอนแรกเขามาแบบเป็นกรอบ เขาเรียกว่าเป็นกรอบเลสแต่ว่าเป็นพลาสติกหุ้มด้านบนครับเนี่ย พลาสติกครอบนะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นเลสนะครับคล้องอยู่แบบนี้คือเห็นองค์พระ ทั้งองค์เลย นะครับแต่นี้ผมมานำออกแล้วก็ไปใส่กรอบ กรอบโบราณนะครับกรอบโบราณไว้แบบดูขลังดีนะครับโอเคนะครับนี่คือ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์ที่ มีสะสมเดิมอยู่แล้ว ได้มาน่าจะราวๆ2 เดือนนะครับ2 เดือนที่ผ่านมา ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาชมได้นะครับส่งมาชมได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้สมเด็จ ไม่มีให้ชมครับวันนี้สมเด็จไม่มีให้ชม คือวันนี้เปิดตอนเช้าไม่มีได้เช่าหาครับส่วนใหญ่จะเป็นพระ แบบทำ ล้อพิมพ์มาครับล้อพิมพ์แล้วก็เป็นเนื้อแบบ แต่งเนื้อให้เก่าเฉยๆนะครับแต่ว่ายังไม่มีองค์ที่ ได้เช่าหานะครับ โอเคครับคร่าวๆครับวันนี้ก็ถือว่าชมหลวงพ่อเงินนะครับ